ครับต่อไปเป็นการ ทำ ครก เล็กนะครับ สินค้าโอทอปจาก บ้านโคกวิไล อันนี้คือการกลึงไม้นะครับ ขึ้นรูปไม้ อันนี้ต้องทำด้วยผู้ที่ชำนาญนะครับ สินค้าโอทอปสินค้าประจำตำบลนะครับ เป็นไม้รักนะครับเป็นไม้รักใหญ่ ไม้รักใหญ่ที่หาได้ตามหัวไร่ปลายนา เป็นสินค้าของฝาก ผู้เฒ่าผู้แก่ ตำหมากนะครับ ใช้สำหรับ เป็นของฝากของโชว์นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน การ ขึ้นรูปแล้วก็กลึงให้มันเป็นครกเล็กนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นรูปตัวครกนะครับ อันนี้เขาเรียกครกจิ๋วหรือครกเล็กนะครับ ส่วนครกนี้ก็จะทำหลายขนาดนะครับ ก็มีอันนี้เป็นขนาดจิ๋วหรือขนาดเล็ก แล้วก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ เจาะนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับแล้วก็ต้อง มีประสบการณ์นะครับไม่แนะนำให้ ทำ เองนะครับหรือว่าถ้ายังไม่ชำนาญอย่าทำนะครับอันตรายครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของครกก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับขอดูนะครับ ครับออกมาแล้วสวยงามครับ สวยงาม แล้วก็ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้ทำเป็นครกเล็ก ครกเล็กสากเล็ก นะครับ ครกจิ๋วสากจิ๋วครับ ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำ ครกขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวลงให้ดูใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับ